ต๊ะ นารากร ผู้ประกาศดัง ขอเตือนเมียหนุ่มกะลา หลังฝ่ายชายเตรียมหย่า กลายเป็นข่าว Talk of the Town จริงๆ เมื่อหนุ่มกะลา นักร้องดังได้ออกมาไลฟ์สดยุติความสัมพันธ์ 27 ปีกับภรรยาอย่างจูน เพ็ญชุลี โดยได้บอกเอาไว้ประมาณว่าแยกกันอยู่กับครอบครัวมา 2 ปีแล้ว มีการพูดคุยเรื่องหย่ามาโดยตลอด แต่ขอไม่พูดรายละเอียดเรื่องครอบครัวมันละเอียดอ่อน เดี๋ยวภายในสิ้นเดือนนี้จะพยายามเคลียร์ทุกอย่าง ต่อไปนี้เกิดอะไรขึ้นก็จะดูแลลูกอย่างดีที่สุด และนอกจากนี้เลยล่าสุด ผู้ประกาศข่าวรุ่นใหญ่อย่างต๊ะ นารากร เคลื่อนไหวแล้วในฐานะเคยคบผู้ชายเจ้าชู้ หลังหนุ่มกะลาเลิกกับเมียลั่นว่าหย่าเธอ โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุเอาไว้ประมาณว่า ความเห็นเรานะ หย่ากันเถอะ เอาให้มันจบๆไป เมื่อใจคนเปลี่ยนไปรักคนใหม่จะอยู่กันต่อไปทำไม ทีนี้มาเรื่องของเราเองบ้าง นี่คือเหตุผลที่เราปฏิเสธการแต่งงาน เราไม่เชื่อว่าคนสองคนจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตโดยไม่เปลี่ยนแปลงและนอกจากนี้ก็ยังบอกด้วยว่าเราเคยคบกับผู้ชายเจ้าชู้หลายคน คนประเภทนี้มีเสน่ห์ทำให้ชีวิตคู่มีสีสัน และเมื่อถูกจับได้ว่าแอบมีคนอื่น เขามีความชำนาญที่ทำให้เราใจอ่อน แล้วก็ยอมยกโทษให้ ถ้าเราไม่ปิดหูปิดตาตัวเอง หลงเชื่อคารมเขาว่าหยุดแล้วเนี่ย ก็คือจะไม่เจ้าชู้อีกแล้วด้วย เราก็จะตกอยู่ในสภาพเมียหลวงสักวันหนึ่ง เรื่องแบบนี้ไม่มีใครถูกผิด เมื่อฝ่ายหนึ่งหมดรัก อีกฝ่ายจะทนอยู่ไปทำไม ชีวิตเป็นของเราเลือกเองจบ